เลยลูกชายเก็บเลยเก็บเลยหมุนหมุนไปหมุนไป หมุนไปอีกซ้ายหมุนไปอีกครับ โอ้ได้เวียกอยู่เด้อนี่ครับ โอ้ พอพอครับพอ โอ้เก่งเลยวะอ่ะหุบข้อเข่าซ้ายหุบข้อเข่าครับ อีกอีกอีก อีกอีกลูกพี่อีก โอ้ เก่งเลยวะ เอาตัวเทิงก่อนลูกชายตัวเทิงก่อนเอาข้อเข่าก่อนอีกอีกอีก อีกเร็วเร็วเร็ว โอ้ เอาอีกอีกซ้ายอีกอีก โอ้วันนี้วันเสาร์ครับไปงานซอยพ่อครับ ยกเครื่องขึ้น ทำหน้าที่ขับเคลื่อนให้ครับผม อีกซ้ายอีกโอ้ พอแล้ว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 ปล่อย เอาใส่ข้อลงเลยข้อลง อีกอีกอีก อีกครับอีก โอ้ เอาลงอีกเอาลงอีกใส่ลงอีก ลงอีกครับเอาลงอีก อีกลูกใส่อีก อีกอีกอีก โอ้พอพอก่อนอ่าเก็บสลิงเลยลูกชายเก็บสลิงเลย อีกใส่อีก อีก พอพอพอลูกพี่พอ โอ้เก่งเถอะวะ ลูกชายอยู่ทีมงานไหนครับ ทีมงานไหนครับ ฮะ โอ้ทีมงานวินซิ่งสลิงทองคำ ใส่หน่อยครับเป็นยัง
เป็น
ขับเป็นแล้ว ขับรถคันไหนเป็นแน่ ขับคันนี้ คันไหนอีก รถวินซิ่งครับเป็นยัง ขับเป็นแล้ว โอ้มีเบอร์โทรไหม จำได้บ่
อันไหน
เอาเบอร์โทรอะไร ฮะลูกชาย อยู่อยู่ทีมงานไหนก่อนครับ ฮะลูกชาย โอ้เก่งเลยว่ะ คลิปนี้ก็น้องปั่นมาทำงานซอยพ่อครับ ทำหน้าที่ขับรถเข็นให้ครับยกเครื่องให้ มือนี้บ่ได้ไปโรงเรียนมือนี้ ทำงานซอยพ่อครับ อ้าวคลิปนี้น้องปั้นจบโซนเพียงสำนีก่อนเอาน้องปั้นสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม